คอนโดราคาสุดคุ้ม
ผ่อนเริ่ม ห้าพัน
ทำเลดีติดรถไฟฟ้า
มีอยู่จริงไหม
มีอยู่จริงไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราเลยนะคะสามคนค่ะเหมียวค่ะ
ปุ้ยครับ
นัตตี้ค่ะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาคำตอบกันว่าคอนโดราคาสุดคุ้มนะคะ ให้เยอะแต่งครบเฟอร์นิเจอร์แน่นๆทั้งห้องเนี่ยมีอยู่จริงไหม
แล้วคอนโดอะไรผ่อนเริ่มแค่ ห้าพัน บาทเองมีอยู่จริงหรือเปล่า
ใช่แล้วทำไมทำเลดีติดรถไฟฟ้าถึงสองสายแล้วก็ใกล้ห้างมากมาย
อ่ามาเริ่มจากข้อแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาชมห้องกันค่ะว่าสุดคุ้มแค่ไหนมาค่ะ
ห้องนี้จุดเด่นก็คือเป็นห้องมุมนะคะ มาพร้อมกับเตียงห้าฟุตนะคะ ให้เพื่อนๆ
นี่สามารถที่จะเก็บของซ่อนแฟนไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะ นอกจากที่เราเก็บของเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เราสามารถที่จะ
พื้นกระเบื้องยางจะไม่ใช่พื้นลามิเนตของโครงการนะครับ ข้อดีของมันก็คือโดนน้ำไม่บวมสำคัญเลยมีประกันจากบริษัทสิบปี
นี่มาเริ่มจากห้องแรกเลยนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ เราจัดโซนพักผ่อนห้องนั่งเล่นไว้ให้แบบนี้ใหญ่ๆจุกๆเลยนะคะ เราใช้สีนะคะ สีขาวครีมนะคะ เพื่อให้ห้องเนี่ยมันดูแบบสุขุมนุ่มลึกนะคะ มาพร้อมกับโซฟาตัวใหญ่แบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ โซฟานี้ยังมีเก้าอี้ลับ นี่สามารถที่จะเก็บของซ่อนแฟนไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะ นอกจากที่เราเก็บของเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไว้วางขานะคะ เวลาดูทีวีอย่างนี้ได้เลยยังไม่หมดเท่านี้สำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ เรายังจัดสมาร์ททีวีขนาด สี่สิบสาม นิ้วเอาไว้ให้ตรงนี้ด้วยจ้า ห้องนั่งเล่นแล้วไปดูห้องนอนกันเถอะว่ามีอะไรให้ว้าวอีกหรือเปล่า
โซนห้องนอนซึ่งรอบนี้เราจัดพิเศษกว่าห้องอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเราออกแบบดีไซน์ไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะคะ ตัดคิ้วโค้งแบบนี้นะคะ แบบสไตล์วินเทจผสมกรอบรูปหรูๆแบบโมเดิร์นนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับเตียงห้าฟุตนะคะ ให้เพื่อนๆตื่นเช้ามานะคะ ชมวิวสวยๆแบบนี้เลย ห้องนี้จุดเด่นก็คือเป็นห้องมุมนะคะ วิวเราจะได้วิวสวนแบบนี้นะคะ อารมณ์เราเนี่ยจะเหมือนอยู่บ้านเลยจ้าส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ที่แบบว่าเป็นมุมลับอีกมุมหนึ่งที่สามารถใส่เสื้อผ้าได้จุเยอะมากเลยนะคะสำหรับสาวๆเนี่ยต้องถูกใจแน่ๆนอนเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบนอนดูทีวีนะคะ ตรงนี้เรายังเหลือที่ว่างให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถติดทีวีได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ และอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่นายจะพาชมวันนี้ก็คือหรูไม่แพ้กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวพามาดูห้องครัวนะอ่ะเราลืมบอกไปตัวนี้เราปูพื้นให้ใหม่เลยนะครับเป็นพื้นกระเบื้องยางจะไม่ใช่พื้นลามิเนตของโครงการนะครับข้อดีของมันก็คือโดนน้ำไม่บวมทนต่อรอยขีดข่วนแล้วก็ที่สำคัญเลยมีประกันจากบริษัทสิบปีนะครับผมตัวครัวเองเลยตัวนี้เป็น built-in ของทางโครงการมีเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หมดเลยตัวนี้ก็เป็นไมโครเวฟใหม่นะตู้เย็นก็ตู้เย็นใหม่ครั้งนี้จะเป็นส่วนของตัวโต๊ะนะครับโต๊ะเป็น multifunction นะสามารถนั่งทำงานก็ได้นั่งกินข้าวก็ได้แอร์ให้หนึ่งตัว แล้วตัวนี้ก็ติดกับทางระเบียงออกไปทางระเบียงได้ เวลาทำอาหารสามารถเปิดได้กลิ่นจะได้ไม่เข้านะครับกลิ่นออกไปข้างนอก แล้วก็ติดกันนกให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวนกจะมาทำรัง เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำลุมพินีนะครับ ตรงนี้เราเปิดมาก็จะเป็นส่วนของตัวห้องน้ำโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะครับ โซนแห้งก็จะเป็นส่วนของร้านที่เราทำธุระส่วนตัวแปรงฟันล้างหน้านั่งทำธุระนะฮะ โซนเปียกข้างในตัวนี้ของโครงการจะมีกั้นไว้ให้อยู่แล้วครับ ในส่วนของตัวห้องน้ำก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปสรุปกันนะว่าห้องนี้เป็นยังไงบ้าง ใครสามารถกู้ได้บ้างครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคำถามที่เราบอกไปว่าคอนโดราคาสุดคุ้มผ่อนเริ่ม ห้าพัน ทำเลดีเนี่ยมีอยู่จริงไหม เราพาเพื่อนๆชมแล้วนะคะว่ามีอยู่จริงค่ะที่นี่ค่ะที่ลุมพินีวิลล์อ่อนนุชสี่สิบหก นะคะ อยู่เส้นถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ดจ้ะผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่คะพี่ปุ้ย
ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะสำหรับคุณสมบัติผู้กู้นะครับพนักงานบริษัทและการพนักงานบริษัทสามารถกู้ได้เลยเมื่อมีเงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ส่วนเจ้าของธุรกิจนะครับผมเปิดบริษัทมาแล้ว สอง ปีขึ้นไปนะครับผมไม่ต้องจดทะเบียนการค้าก็ได้สามารถกู้ได้เลย
อ๋อแล้วที่สำคัญก็คือทำเลดีๆแบบนี้นะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสองสายทั้งอ่อนนุชศรีนุชนะคะ แล้วก็ใกล้ห้างอีกทั้งพาราไดซ์
อืม
ซีคอนสแควร์แล้วก็พีเพิลพาร์คนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากนัดมาชมที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ไลน์แอด rarecondo เลยนะคะ แล้วรอบหน้าเนี่ยเราจะพาไปชมห้องไหนก็คือติดตามเพจเราได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย